รูนานะ เออข้าวแรงต้องรู้นะแต่รูนาว่า รูนากวางว่า นี่ไว้เลยดินี่ เรื่อยๆก่อนเรื่อยๆก่อน นั่นรถเครื่องที่แดงจอดอยู่ เวียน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 ฟันไปจบจบก่อนเรื่อยๆก่อน ไม่ต้องตรงไปนี่ตรงไปนี่ อย่าโทษเลยเขามาได้เลย
วันนี้ผมจะเรียนตำรวจ ตชด.437สะเดาซึ่งเจ้าหน้าที่ ต้นกลางนะครับครับผมมีหมายจับ ศาลจังหวัดนครปฐม ลงวันที่ 22 มิถุนายน 2564 โอเคด้วยนายธนากรเล่าไหมครับ ซึ่งกระทำความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนและนำเข้า สู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเสียหาย แก่ผู้อื่นและประชาชนแก่ผู้อื่นหรือประชาชน ธนากรตัวนี้เราไหมครับ เราเคยถูกจับตามหมายจับนี้มาก่อนไหม
ไม่อ่ะ
ที่นะครับ ให้ลูกก่อนนะ
อยู่ข้างบน
ไปตรง
อยู่ข้างบน
รู้จักเบื่อนะ
หรือยังไงกิ๊บ
ให้ยาลังกา FC
ครับ
FC ติดตามจากไหน
ใน TikTok เนี่ย
TikTok เรื่องนี้มันเป็นเรื่องนานแล้วเนาะเหตุมันเกิดแหลกปี63เนาะนะแต่ไม่จับเขารวบรวมข้อมูล
ครับ
นะ เรามันเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีเราได้ค่ายบัญชีให้ใครมั่งอะน้องอ๊อก
ไม่อ่ะ
ไม่ได้ค่ายถึงบัญชีเราเนี่ยให้คนอื่นได้จ่ายได้บ้างไหม
ไม่มีเพื่อนในนั้นเดี๋ยวมาติดเรื่องนี้นี่มาโค้เลขบัญชี
เรื่องอะไร เขาบอกว่าเขาเอาไปทำไรน้องตอนนั้น
ก็บอกปีเขาโอนเบี้ยมาแต่ผมไม่รู้ว่าเบี้ยกี่บาทและบันเบื่อ
ถึงใครได้ไปทอดนะตอนนั้น
ไม่กับเขาไอ้ก็ว่าปีเขาโอนเบี้ยเข้ามาใช่ไหมก็เลขบัญชีแต่ตอนแรกกันก็คือผมไปที่เซ็นทรัล
อืม อืม
กับเนี่ยไปโอนเบี้ยเขาแต่สลิปเล็กมีขอกัน
กี่บาทตอนนั้นกี่บาท
แต่โอนให้เขาเซ็นตอนนั้น
แสนหนึ่ง
กับผมก็ตกใจเลยผมว่าใส่เบี้ยมากอย่างนี้
อ๋อ
กับ
แต่ว่า
แต่โอนไปบัญชีคนเดียวก็เลขบัญชีผมมัน
อืม แต่ว่าในส่วนคดีนี้เนาะมันเป็นการ ผู้เสียหายนะเขาได้ติดต่อจะซื้อชาวปลาเกลือกันนะ
ทันครับผมยินทันครับ
เหมือนชาวปลานะ ก็คือ
ไอ้ก็เจ้าจุกก็โทรมาผมก็ว่าทำไมไม่ส่งฝากผมว่าฝากอะไรผมเล่นไม่เป็นผมว่า
ได้ครับ
ถึงเนี้ยปลาก็มูลค่า25,000 นะถึงเขาก็โอนเข้าบัญชีเราอะไร
กับ กับ
พอเขารู้ว่าเขาถูกหลอกเขา
ได้ครับ add ไลน์เบอร์นี้เลยมาครับ
ก็แจ้งความนะ
กับ
ได้ครับ
พอเขาแจ้งความปั๊บ เขาต้องรวบรวมข้อมูลแล้วก็เนี่ยออกหมายจับเรานะก่อนหน้านี้เคยมีหมายเรียกไหม มีไหมช่องกลางถูกไหม
กับ
แต่เราไม่ได้ไประยะทางมันไกลใช่ไหมตึงติดด้วยว่าช่วงนั้นเป็นเรื่องของโควิดด้วย
ติด กับติดโควิด กับ
ก็เลยไม่ได้ไปนะแต่ไม่ของปี64 อย่างน้อยก็เราได้รู้ข้อมูลเลยว่าอย่างน้อยคดีนี้มันเกี่ยวกับการ ความเสียหายคือหลอกให้ชาวพระเครื่องกันนะมูลค่า25,000
ครับ
บาทตรงนี้เดี๋ยวเราก็ไปพบนะ ถูกจับกุมแล้วก็นำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครปฐมนะเราก็ได้พบเดี๋ยวก็ได้ไปพบพนักงานสอบสวนได้สอบถามเรื่องคดีนะไปให้การเนาะ
ครับ
นะ
ไม่ว่ารักษาไม่มี
ใน ต้นจุดจับกุมได้ทำลายร่างกายได้หรอไหม
ไม่อะ
มีตำรวจคนไหนได้เรียกรับผลประโยชน์ก็เงินก็ตอบรองไหม
ไม่อะ
ไม่มีนะ
ครับ
ถ้ามีก็ แจ้งได้เจ้าหน้าที่ได้แจ้งสิทธิ์ให้เราทราบเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
เมื่อกี้ก็แม่ก็ทราบแล้ว
ครับ
เนาะเสร็จเรื่องเสร็จแล้วก็รับตัวเป็นคนดีนะ
ครับ
น้องนะ
ครับ
มีได้ก็ตักตายกันมาได้ไม่ต้องกลัว ไม่มีอะไรคดีนี้ก็เรื่องปกติเรื่อง บัญชีนะเกี่ยวกับบัญชีก็โอเคครับ
ครับ
พี่ชื่ออะไรนะครับเดี๋ยวผม